สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้เราพบกับรายการพระพรยามเช้าด้วยกันอีกหนึ่งวัน และวันนี้เราอยู่ด้วยกันในพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อ 7 ถึงข้อ 14 พระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อ 7 ถึงข้อ 14 เห็นแล้วเราอ่านด้วยกันครับ
ในวันอาทิตย์เมื่อเราประชุมกันทำพิธีหักขนมปัง เปาโลก็กล่าวสั่งสอนเขาทั้งหลาย และเพราะท่านตั้งใจจะจากไปในวันรุ่งขึ้น ท่านจึงกล่าวยืดยาวไปจนถึงเที่ยงคืน ในห้องชั้นบนที่เราประชุมกันนั้น มีตะเกียงหลายดวง ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อยูติกัส นั่งอยู่ที่หน้าต่างกำลังง่วงนอนมากขึ้นทุกที ระหว่างที่เปาโลยังคงสอนยืดยาวต่อไป ในที่สุดเขาผล็อยหลับ และพลัดตกลงมาจากชั้นสาม เมื่อยกขึ้นมาก็พบว่าตายเสียแล้ว แต่เปาโลลงไปและก้มตัวกอดคนนั้นไว้ แล้วบอกว่า อย่าตกใจไปเลย เพราะว่าชีวิตยังอยู่ในตัวเขา เมื่อเปาโลกลับขึ้นไปห้องชั้นบน ท่านหักขนมปังและรับประทาน แล้วสนทนากับพวกเขาต่อจนสว่าง จากนั้นท่านก็ลาไป คนทั้งหลายจึงพาชายหนุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่กลับไป และพวกเขาก็ได้รับการหนุนใจไม่น้อยเลย
ครับพี่น้องจากสิ่งที่เราได้อ่านไปแล้วนั้นนะครับในหัวเรื่องที่พระคำของพระเจ้าได้เขียนไว้ก็คือว่าเปาโลเยี่ยมอำลาเมืองโคโตริอัสนะครับในเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับก็เกิดขึ้นในระหว่างที่อาจารย์เปาโลก็ไปเยี่ยมเยียนหนุนใจนะครับ คนที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับ ในวันอาทิตย์นะครับบางฉบับก็อาจจะเขียนว่าในวันต้นสัปดาห์นะครับ เมื่ออาจารย์เปาโลทำพิธีหักขนมปัง เพื่อระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนนะครับ ตั้งแต่กิจการบทที่1ที่2นะครับเราเห็นว่าคนยิวก็จะหักขนมปังด้วยกันในทุกวันทุกวันนะครับแต่หลังจากพระเจ้าก็เปิดเผยเรื่องคริสตจักรของพระเจ้าบางสิ่งบางอย่างก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับอาจารย์เปาโลแล้วก็ คนที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ก็เริ่มจะทำสัปดาห์ละ1ครั้งหรือวันต้นสัปดาห์นะครับในวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ข้อที่ 7 ได้บอกว่าในวันอาทิตย์เมื่อเราประชุมกันทำพิธีหักขนมปังเปาโลก็กล่าวสั่งสอนเขาทั้งหลายและเพราะท่านตั้งใจจะจากไปในวันรุ่งขึ้นท่านจึงกล่าวยืดยาวไปจนถึงเที่ยงคืนอาจารย์เปาโลตั้งใจว่านะครับจะ จาก สาวกหรือว่ากลุ่มคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์ไปในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จึงเป็นเหตุให้อาจารย์เปาโล อยากจะใช้เวลาพูดคุยหนุนใจอยากจะใช้เวลาอธิบายบางสิ่งบางอย่างอาจจะใช้เวลาในการที่จะบอกในสิ่งที่จะทำต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะไปแล้ววันนี้ก็เลยพูดยาวหน่อยนะครับ จนไปถึงเที่ยงคืนนะครับในเวลาบรรยากาศของตอนนั้นนะครับในตอนกลางวันเนี่ยก็จะร้อนมากนะครับเวลาร้อน ร้อนมากๆแต่เวลากลางคืนก็จะหนาวนะครับก็จะหนาวมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในห้องชั้นบนข้อ8นะครับในห้องชั้นบนที่เราประชุมกันอยู่นั้นมีตะเกียงหลายดวงอาจจะเป็นเพราะหนาวแล้วก็อาจจะเป็นเพราะมืดด้วยนะครับ ก็เลยจุดตะเกียงตะเกียงก็เป็นลักษณะของการเอาเทียนไปไว้ในโถแก้วนะครับพอหลายๆดวงเข้าเนี่ยก็เกิดความอบอุ่นเกิดความร้อนเกิดขึ้นในห้องชั้นบนนั้นนะครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อยุทิกัสนั่งอยู่ที่หน้าต่างกำลังง่วงนอนมากขึ้นทุกทีระหว่างที่เปาโลยังคงสั่งสอนยืดยาวต่อไปในที่สุดเขาเผลอหลับและพลัดตกลงมาจากชั้น3เมื่อยกขึ้นมาก็พบว่าตายเสียแล้วนะครับ ในห้องชั้นบนนั้นก็มีหลายคนที่กำลังนั่งฟังอยู่แล้วก็ หนึ่งในนั้นก็เป็นเด็กหนุ่มเด็กหนุ่มในที่นี้อายุก็ประมาณ 8 ถึง 14 ปีนะครับเขาก็คงจะอยากไปนั่งฟังคนอื่นที่กำลังจะฟังกันคนอื่นที่กำลังสนใจกันเขาก็ไปนั่งฟังแล้วก็เขาก็ไปอยู่ในริมหน้าต่างชั้นบนนั้นนะครับนั่งฟังไปฟังมาก็จะง่วงนอนด้วยแล้วก็อาจจะความอบอุ่นอบอ้าวด้วยก็ทำให้เขาเผลอหลับแล้วก็ตกลงไปในหน้าต่างนั้นนะครับพอทุกคนลงไปดูก็พบว่าเขาตายแล้วนะครับยกขึ้นมาก็ตายแล้วข้อที่10แต่เปาโลลงไปและก้มตัวกอด คนนั้นไว้แล้วบอกว่าอย่าตกใจไปเลยเพราะว่าชีวิตยังอยู่ในตัวเขาสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำคล้ายๆกับเรื่องราวของเอลียาที่ครั้งหนึ่งก็เอลียาก็ไปแล้วก็พบเด็กคนหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับเมื่อเอลียาเข้าไปเอลียาก็นอนทับราบเด็กก้มกอดเด็กนั้นไว้แล้วก็เด็กก็มีชีวิตขึ้นมาใน1พงศ์กษัตริย์บทที่17ข้อ21หรือในเรื่องของเอลีชาด้วยเช่นเดียวกันนะครับใน2พงศ์กษัตริย์บทที่4ข้อ34นะครับเอลีชาก็เข้าไปในห้องของตัวเองแล้วก็เจอเด็กคนหนึ่งกำลังเสียชีวิตอยู่ในที่นอนเอลีชาก็นอนทับมือแตะมือปากแตะปากนะครับแล้วก็ทำให้ เด็กคนนั้นมีร่างกายที่อบอุ่นขึ้นแล้วก็เมื่อทำครั้งต่อไปก็ทำให้ร่างกายของเด็กกลับขึ้นมาเป็นปกติและสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำในตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆกันก็คือก้มไปแล้วก็กอดเด็กคนนั้นไว้แล้วก็ อธิษฐานแล้วก็บอกกับคนทั่วไปเหล่านั้นว่าอย่าตกใจเพราะว่าเด็กยังไม่ตายนะครับพี่น้องข้อ11เมื่อเปาโลกลับขึ้นไปบนชั้นบนท่านหักขนมปังและรับประทานอาหารและสนทนากับพวกเขาจนสว่างจากนั้นท่านก็ลาไปพี่น้องลองสังเกตดูจากเหตุการณ์ที่คนหนึ่งตาย อีกคนหนึ่งก็อธิษฐานทุกคนก็กำลังตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่ออาจารย์เปาโลทำการอัศจรรย์ โดยพระนามของพระเยซูคริสต์แล้วเด็กคนนั้นก็มีชีวิตขึ้นมาอาจารย์เปาโลก็กลับขึ้นไปนั่งรับประทานอาหารหักขนมปังแล้วก็แบ่งปันต่อซึ่งเป็นเรื่อง ธรรมดามากที่อาจารย์เปาโล ติดตามพระเยซูคริสต์แล้วก็พบการอัศจรรย์ในชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน แล้วสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำก็เป็นเหมือนเรื่องธรรมดาเล็กน้อยที่มันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตของการประกาศมันจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตของการรับใช้พระเจ้ามันจะต้องเกิดขึ้นในทุกๆวันที่อาจารย์เปาโลก้าวไปที่ไหนก็ตามก็มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า พระคำของพระเจ้าก็เป็นจริงที่พระคำของพระเจ้าบอกว่าฤทธิ์อำนาจในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีได้มอบไว้ให้กับท่านทั้งหลายแล้วในการประกาศข่าวประเสริฐนะไม่ว่าท่านจะไปในที่แห่งหนใดนะครับท่านจะขับผีออกท่านจะรักษาโรคอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ปกติเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐเยี่ยมเยียนหนุนใจก็จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ข้อ 12 คนทั้งหลายก็พาเด็กหนุ่มนั้นที่ยังมีชีวิตกลับไปและพวกเขาก็ได้รับการหนุนใจไม่น้อยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นเมื่อฟังข่าวประเสริฐนะครับเมื่อเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นก็ได้รับการหนุนใจมีกำลังในการที่ติดตามพระเยซูคริสต์ต่อไปฉะนั้นพระพรของพระเจ้าในวันนี้ที่เราอยากจะสังเกตด้วยกันก็คือการหลับไหลนะครับการหลับไหลเราจะเห็นว่าเด็กหนุ่มคนนี้ก็อาจจะหลับเพราะเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับก็ทำให้เผลอแล้วก็ไม่ได้ระมัดระวังตัวก็ตกลงไปในชีวิตของเราการหลับไหลฝ่ายวิญญาณก็อาจจะทำให้เราเผลอเลยในสิ่งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นการ ไม่ได้ระมัดระวังในการอธิษฐานไม่ได้ระมัดระวังในการอ่านพระคัมภีร์ก็ทำให้ชีวิตของเราอาจจะตกหลุมหรือโดนแช่แข็งฝ่ายวิญญาณได้ด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้อง สิ่งที่ได้รับพระพรอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการที่เรา กำลังฟังพระคำของพระเจ้าในการที่เราฟังคำหนุนใจจากผู้รับใช้พระเจ้าหรือจากใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเราควรจะมีท่าทีในการกระตือร้นสนใจที่อยากจะฟังว่าพระเจ้าต้องการตรัสอะไรนะครับบางคนอาจจะเคยมาที่คริสตจักรแล้วอาจจะเคยฟังเทศนาแล้วก็หลับแบบนี้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่แล้วก็เปลี่ยนว่าสิ่งที่เรากำลังรับฟังเนี่ยเป็นคำพูดของพระเจ้าที่จะพูดมาถึงชีวิตของเรา แล้วขอพี่น้องในการที่จะ หนุนใจนะครับการและการให้ลุกขึ้นนะครับในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ในการที่จะกระตือร้นในการที่อ่านพระคำฟังพระคำของพระเจ้าแล้วก็เชื่อแน่ว่าการอัศจรรย์จะติดตามพี่น้องไปเมื่อพี่น้องประกาศข่าวประเสริฐนะครับเรา อธิษฐานด้วยกันนะครับพี่น้อง พระบิดาที่รักเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอำนวยพระพรให้กับพี่น้องของเราทุกคนในเช้าวันนี้ในการที่จะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นในการประกาศข่าวประเสริฐและขออย่าให้เรามีอาการหลับไหลฝ่ายวิญญาณเพื่อที่เราจะได้เติบโตไปกับพระเยซูได้พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์อวยพรการเดินทางการทำงานของพี่น้องตลอดถึงคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยได้รับการรักษาซึ่งมาจากพระองค์เราอธิษฐานด้วยกันในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน